ทุกท่านนะครับ แล้วก็ประชาชนที่ติดตามตรงนี้อยู่นะฮะ ผมผมอยากจะขอความเมตตาขอความเป็นธรรมให้กับคณะสงฆ์ไทยทั้งประเทศนะครับ แล้วโดยเฉพาะพระสงฆ์ที่ถูกกล่าวหานะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพระสงฆ์ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยยังไม่ได้มีโอกาสนะครับ หรือแม้กระทั่งจะตั้งทนายเนี่ยยังถูกข่มขู่เลยว่าอย่าคิดจะตั้งทนายสู้นะครับ ซึ่งแม้กระทั่งสิทธิพื้นฐานนะครับ ของผู้ถูกกล่าวหาหรือผู้ต้องหาเนี่ยยังถูกนะครับสกัดเลยนะครับ แล้วแม้กระทั่งครับความเห็นของนะครับรองนะครับผู้บัญชาการนะครับตำรวจนะฮะยังมีความเห็นถึงขั้นที่ว่าวัดต่างๆเนี่ยไม่ต้องสร้างภาพสร้างเพิ่มแล้วนะฮะตรงนี้เนี่ยมันเป็นการอคติต่อองค์กรสงฆ์หรือเปล่านะครับ ซึ่งทำให้คนไทยที่เขาฟังอยู่หรือคนเก่าคนแก่เขารู้สึกเลยว่า ตอนนี้ตำรวจไทยเนี่ยกำลังทำอะไรกันอยู่ทำงานให้กับใครอยู่หรือเปล่าทำไมถึงตีข่าวทำข่าวแต่พระในแง่ร้ายรายวันเลยนะครับ แล้วหลาย ๆ เหตุการณ์พอมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับ ที่บอกว่ามีทุจริตอย่างนั้นอย่างนี้จำนวนมากกี่ร้อยกี่ล้านกี่พันล้าน หรืออะไรต่างๆปรากฏพอข้อเท็จจริงครับจะไม่มีเลยนั่นหมายความว่าแสดงว่าคุณไปกล่าวหาเขาไว้ก่อนได้เหรอนะครับ แล้วสิ่งที่เราอยากจะให้ช่วยกันจับตามอง ซึ่งผมได้ส่งสารไปถึงนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไปแล้วนะครับ ว่าเราเชื่อว่ามันมีกระบวนการลอบก่อนบ่อนทำลายครับ กระบวนการอ้างยี่ซ่องโจรฮะที่คิดใช้กระบวนการนารีพิฆาตนะครับทำลายพระพุทธศาสนานะครับ ซึ่งตอนนี้ข่าวดีก็คือทางรัฐมนตรีนะครับ ท่านสุชาติตันเจริญท่านก็แจ้งว่ามีการเซ็นแล้วนะครับ เพื่อให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดเลยนะครับ ว่าเรื่องราวของสีกากอฟหรือแม้กระทั่งเรื่องก่อนก่อนหน้านี้ครับ ว่ามันมีกระบวนการจัดฉากนะครับ สร้างหลักฐานเท็จเพื่อที่ให้พระสงฆ์ติดกับดักหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ต่างๆ อยากจะให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน ก่อนที่จะให้ตำรวจทำหน้าที่เป็นศาลเองตัดสินเอง หรือสื่อบางสื่อไปทำหน้าที่เป็นศาลตัดสินเองนะครับ เพราะว่าถ้าท่านเป็นคนไทยพุทธรักในสถาบันหลักของประเทศจริง ๆ นะครับ ผมขอความเมตตาครับว่าให้ความเป็นธรรมนะครับ แล้วขณะเดียวกันคำพูดที่ออกมาสวยหรูมาตลอดว่าอย่าไปพูดเรื่องศาสนา เพราะว่าจะสร้างความแตกแยก เพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อน พอมีมีการตรวจสอบอีกศาสนาหนึ่งอีกลัทธิการปกครองหนึ่งคือต่างๆกับบอกบอกว่าอย่าไปแตะอย่าไปอย่าไปตรวจสอบ เพราะจะสร้างความแตกแยก แต่ผมไม่เข้าใจครับว่าแล้วทำไมทีกรณีของพระพุทธศาสนาถึงได้ทำข่าวนะครับ เหมือนไปจับผิดเหมือนกับจะต้องการเล่นงานให้มีกลุ่มพระว่าไม่ดีรายวันทุกวันทุกวันอย่างนี้ครับ มันมีอะไรเบื้องหน้าเบื้องหลังหรือเปล่านะครับ เพราะงั้นขอฝากให้ติดตามเรื่องนี้กันด้วยครับ ขอบคุณครับ